สวัสดีครับพี่น้อง พ้อกันคือเก่ากับบ่าวเปี๊ยกพี่น้องครับ กินก๋วยเตี๋ยวเด้อมื้อนี้ครับ <laughs> กินก๋วยเตี๋ยวตอนเที่ยงพี่น้อง หลังจากที่เฮาพายุออกพี่น้องครับ ก็ได้เอาเครื่องไปสูบน้ำออกจากนา นาผมก็เป็นนาโยนเพิ่งแล้ววันอาทิตย์เมื่อกี้นี้พี่น้องครับ โอ้ย พายุน้ำ พอโยนปุ๊บ น้ำ ฝนก็มาอย่างแฮงเลยครับ โอ้ เสียหายหลาย นี่ก็สูบน้ำออก คือว่าวันอาทิตย์นี่ก็สิไปสามครับ นี่ครับ กินก๋วยเตี๋ยวครับ กะปิ โอ้ บักพริกก็เป็นตาเผ็ดเด้เนาะครับ หลายๆหม่องที่ไปนะครับ ผักนี่สิบ่หลายเด้อครับ ผมไปทางไหนนอ โอ้ ต่างจังหวัด ไปกันสิบ่มีผักกิน สิกินก๋วยเตี๋ยวครับ โอ้ มันก็อยู่ไกลเลยเนาะ บาดนี่ เอาทางนี้มาก่อนนะพี่น้อง มา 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 โอ้ พี่น้อง ปาด เอา อันนี้ต้องเอาถ้วยมาใส่ครับ กันมันเหี่ยเด้อพี่น้อง <laughs> เอาแบบนี้มันก็จุใจครับ ซดน้ำ เป็นก๋วยเตี๋ยวเนื้อสด เพิ่งเห็นแดดมื้อนี้ครับพี่น้อง ดีใจที่เห็นแดดครับ หลายมื้อที่ผ่านมาน่ะโอ้ยฝนนะครับ บ้านพี่น้องเป็นบ่ครับ ฝนตกแฮงบ่ทางนั้น บ้านไผฝนบ่นะก็เอิ้นเอาในเด้อ เอาแบบพิเศษเลยครับ ยากปีนี้ครับเฮ็ดนา เพราะว่าฝนครับ จังหวะฝนมาพอดีครับ บ่คือนาหว่านครับ นาหว่านเพิ่นสิหว่านไป โอ้ย แต่พร้อมสงกรานต์พี่น้อง คันแดดออกมาก็ฮ้อนโลด คันฝนตกก็จื้นครับ <laughs> ป๊าดพี่น้อง ทั้งฮ้อน ทั้งฮ้อนแดด เอา <laughs> ทั้งฮ้อนน้ำก๋วยเตี๋ยว <laughs> โอ้ แซ่บพี่น้อง ก๋วยเตี๋ยวยามตอนเที่ยง เอา อิ่มครับพี่น้อง เหลือแต่น้ำมันเนาะ ฮะ คลิปนี้ก็ เฮ็ด เพื่อว่าบ่ให้ห่างหายจากพี่น้องเด้อพี่น้องครับ เพราะว่า ช่วงนี้ก็ยากไฮ่ยากนาเนาะ คือยัง หลายๆมื้อที่ผ่านมานี่นะ ฝนก็ห่ำ ฝนตกก็ใส่ข้าวพี่น้อง ผมก็โยนข้าวใหม่ๆ ก็ ฟังนำไฮ่นำนาเนาะพี่น้อง ก็คึดฮอดอยู่ครับพี่น้องครับ เอา มื้อนี้บ่าวเปี๊ยกก็ขอตัวลาไปก่อนเด้อครับพี่น้องครับ สวัสดีครับ